สวัสดีค่ะ วิดีทัศน์นี้นำเสนอเนื้อหาวิชาหลักนิเทศศาสตร์ ในหัวข้อเรื่องความรับผิดชอบต่อสังคมของนักวิชาชีพนิเทศศาสตร์ นักนิเทศศาสตร์ที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม จะมีคุณลักษณะอย่างไรนั้น เรามาทำความเข้าใจไปด้วยกันค่ะ
คำว่าความรับผิดชอบต่อสังคม เป็นคำที่เรามักได้ยินบ่อยครั้งขึ้น เมื่อมีการเผยแพร่ข่าวกิจกรรมต่างๆ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้แก่องค์กร ที่ต้องการสร้างความศรัทธาในหมู่ประชาชนให้มีต่อองค์กร ซึ่งมีพื้นฐานแนวคิดอยู่ที่ว่า กิจการขององค์กรประสบความสำเร็จได้ ก็เพราะได้รับการสนับสนุนจากภาคส่วนต่างๆในสังคม จึงเป็นการสมควรที่จะตอบแทนด้วยโครงการสร้างสรรค์ต่างๆแก่สังคม ไม่ว่าจะเป็นการมอบทุนการศึกษา การสร้างสิ่งสาธารณประโยชน์ รวมทั้งการผลิตสินค้าหรือบริการ ที่มีองค์ประกอบหรือกระบวนการผลิตที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม และไม่ทำลายสุขภาพผู้ใช้ แม้จะต้องใช้ต้นทุนสูงขึ้นก็ตาม ทั้งยังเชิญชวนให้ผู้บริโภค คนในสังคม หรือองค์กรอื่นๆ มาเป็นแนวร่วมในการทำดีเพื่อสังคมกับตนอีกด้วย
ในทำนองเดียวกัน ความรับผิดชอบทางสังคมของนักวิชาชีพนิเทศศาสตร์ก็คือ การสำนึกรู้ได้ด้วยตัวเอง ว่าสิ่งที่สื่อสารออกไปมีคุณประโยชน์ และก็ไม่ก่อให้เกิดผลเสียหาย หรือเป็นพิษเป็นภัยต่อบุคคล องค์กร ประชาชน สถาบัน รวมทั้งองค์ประกอบต่างๆทางสังคม ไม่ว่าจะเป็นสรรพสัตว์ พืชพันธุ์ รวมทั้งสิ่งแวดล้อม
แม้ว่าบางเรื่องอาจไม่มีมาตรการทางกฎหมายมากำกับไว้ อาจมองว่าเป็นเสรีภาพในการสื่อสาร หรืออ้างหน้าที่สื่อมวลชน ที่ต้องรายงานเรื่องที่ประชาชนอยากรู้ แต่หากใช้เสรีภาพนั้นแล้ว เป็นการเบียดเบียนผู้อื่น ซ้ำยังไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมในเชิงสร้างสรรค์ ก็ไม่ควรสื่อสารในเรื่องนั้นๆ หรือสื่อสารอย่างรอบคอบ ระมัดระวังผลกระทบที่ตามมาอย่างถี่ถ้วน ในกรณีนักวิชาชีพข่าวปัจจัยทางด้านความนิยมและรายได้ของผู้รายงานข่าว และสำนักข่าวที่มาจากเรตติ้งการเข้าชม เป็นสิ่งเย้ายวนให้กระทำสิ่งที่ไม่เป็นการรับผิดชอบต่อสังคม ไม่ว่าจะเป็นการใช้ภาพหรือคลิปข่าวอุบัติเหตุฆาตกรรม การฆ่าตัวตาย มีภาพผู้เสียหายที่น่าหวาดเสียว มีความรุนแรงเกินความจำเป็น หรือปิดบังใบหน้าของบุคคลแล้ว ก็ยังไม่เหมาะสมที่จะเผยแพร่ก็ควรหลีกเลี่ยงไปเสนอวัตถุบ่งชี้เหตุการณ์ หรือใช้การเขียนรายงานข่าวแทน รวมไปถึงการใช้คำบรรยายที่กระตุ้นเร้าอารมณ์ผู้อ่านผู้ชมจนเกินไป ซึ่งเหมือนจะเป็นการช่วยเตือนภัยเป็นอุทาหรณ์ตามหน้าที่ของผู้สื่อข่าว และผู้ชมก็อยากดูตามสัญชาตญาณของความอยากรู้อยากเห็น อ่านข่าวแล้วมันเร้าใจ ได้อารมณ์เหมือนอยู่ในเหตุการณ์ แต่ส่งผลกระทบตามมาต่อผู้ตกเป็นข่าวและญาติมิตร มีหนำซ้ำ รายการเล่าข่าวยังนำข่าวไปเล่าอย่างได้รสชาติแถมยังตีความวิพากษ์วิจารณ์อย่างเผ็ดร้อน ซึ่งเป็นการดำเนินการตามบทบาทหน้าที่ที่ไม่ถูกต้องของการรายงานข่าว ซึ่งควรเสนออย่างตรงไปตรงมา ไม่แสดงความคิดเห็นเชิงวิพากษ์วิจารณ์ หากมิใช่รายการวิเคราะห์ข่าวโดยเฉพาะ เพราะไม่ควรแสดงอารมณ์ร่วมต่อข่าวจนเกินไป เพื่อหวังชี้นำให้สังคมมีความเห็นและก็มีอารมณ์คล้อยตาม ในกระบวนการทำข่าว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคดิจิทัลที่มีการรายงานสดให้ผู้ชมเกาะติดเหตุการณ์ไปพร้อมๆกับผู้สื่อข่าว ผู้สื่อข่าวและผู้เกี่ยวข้องในการรายงานข่าวต้องรับผิดชอบต่อแหล่งข่าว ดังในเหตุการณ์การก่อการร้ายในห้างสรรพสินค้าที่มีการแข่งขันกันแย่งยอดผู้ชมรายงานสด จนคนร้ายที่สามารถดูรายงานข่าวอยู่ด้วย ก็ทราบความเคลื่อนไหวและแผนปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจแบบเรียลไทม์ จนก่อให้เกิดความเสียหายด้านความปลอดภัยและปฏิบัติการของทางราชการ นอกจากนี้ความรับผิดชอบต่อสังคมยังมีความละเอียดอ่อนให้นักวิชาชีพนิเทศศาสตร์ต้องตระหนัก อย่างการไม่ตั้งคำถามขยี้หรือทำร้ายจิตใจผู้ให้สัมภาษณ์ หรือตั้งคำถามเสี้ยมให้เกิดความขัดแย้ง บาดหมาง ดูถูกดูแคลนกันต่อหน้า เพื่อเอาการแสดงอารมณ์มาสร้างรสชาติให้รายการสัมภาษณ์สด จากบุคคลที่อยู่ในกระแสข่าวดังต่างๆแม้ว่าดูตามสภาพการแล้ว ผู้ให้สัมภาษณ์ก็ยินยอมให้สัมภาษณ์ และให้นำเสนอได้ตามแนวทางของรายการแล้วก็ตาม แต่ก็นับได้ว่าเป็นการละเมิดแหล่งข่าว หรือบุคคลอื่นต่อสาธารณชน ที่สื่อมวลชนไม่พึงกระทำเป็นแบบอย่างแก่สังคม แม้จะมีข้ออ้างที่ฟังดูแล้วสมเหตุสมผลกับยุคดิจิทัล ว่าทุกอย่างต้องรวดเร็ว ฉับไว ทันใจผู้อ่านผู้ชม หาหลักฐานจากกล้องต่างๆที่บันทึกไว้ได้ทุกซอกทุกมุม ซูมอินเพื่อความคมชัด มีเทคโนโลยีแกะรอย เพื่อเสนอข่าวเร้าความสนใจ ข่าวเรื่องเดียวขยายเป็นสิบข่าวให้ดูกันได้ทั้งวัน ตามการเข้าถึงง่ายของสื่อออนไลน์ จนบางครั้งผู้ที่ตกเป็นข่าว ถูกบรรดานักข่าวชอนชัย รีดไถให้ข่าวออกมาจนแทบหมดสภาพ
แต่การกระทำเช่นนั้นเป็นบทบาทหน้าที่ของสื่อมวลชนที่ยึดเอาการสร้างสวัสดิภาพของประชาชนเป็นที่ตั้ง หรือทำเพื่อความอยู่รอดทางเศรษฐกิจของตนเอง จนลืมตระหนักในความรับผิดชอบต่อสังคมกันแน่ ฝากไว้ให้คิดสำหรับนักวิชาชีพนิเทศศาสตร์ค่ะ สวัสดีค่ะ